ต่อตรงพัดลมมันง่ายมากเลยนะเว้ย มันมีอยู่4สายใช่ปะ เราเน้นแค่2สาย สายแรกจะเป็นสายเข้าไปที่ ตัว G ก็คือสายกราว ก็คือเข้าไปในตัวพัดลมนะ อีกสายหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นสายของ เกียร์ นะ จริงๆมันก็มี1 2 3ใช่ไหมแล้วก็อันที่0อันที่0เนี่ยมันจะเป็นเอาไว้ต่อสำหรับ ขั้วขาเข้าก็จะเป็นขั้วบวกเนาะ ก็คือเราตีเป็นขั้วบวกแล้วกันขั้วลบนี่ก็คือเข้าไปในมอเตอร์เลย ก็คือเข้าไปที่ capacitor นะครับ ตัวนี้เรา จะยุ่งกับเรื่อง capacitor ด้วย วันนี้จะสอนให้ครบ พัดลมตัวนี้จะแปลกๆหน่อย ก็คือถ้าต่อผิดเนี่ยมันจะหมุนกลับด้าน มันเหมือนปล่อยไฟเข้ากับ capacitor แล้วก็ปล่อยไฟเข้ากับขดลวด มันทำให้ capacitor เนี่ยตัว capacitor ที่เป็นตัวเก็บประจุเนี่ยมันได้รับไฟ กลับด้าน ก็เลยทำให้พัดลมมันหมุนกลับด้าน แล้วก็เราต้อง เข้าใจก่อนว่ามันสามารถตั้งความแรงได้ด้วย วิธีในการตั้งความแรงเนี่ยเราจะต้องหา ขั้วนะที่มันเป็นขั้วที่3ก็คือขั้ว3เนี่ยเราจะต้องจำให้ได้ว่าเอ้ยขั้วลบมันเข้าไปตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเราดู ขั้วลบมันเข้าไปตรงไหนขั้วลบมันเข้าตรงนั้น แล้วเราก็จับตรงปุ่มเกียร์มันเราก็จะต่อตัวไฟขาเข้าเนี่ยไปที่เกียร์3นะครับลองเอาไฟจิ้มเกียร์3ก่อนก็ได้ พอจิ้มเกียร์3เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บพัดลมมันหมุนเร็วขึ้นนั่นแหละถูกต้องแล้วนะ บางคนเนี่ยเอาเกียร์มันไปสลับกันก็เลยทำให้มันหมุนกลับด้าน
นี่คุณผู้ชมครับเนี่ยไอเนี่ยคือเนี่ยต่อตรงมาแล้วนะเห็นไหมมันจะมีแค่2สายเว้ยพอว่าตอนเวลาเราทำเนี้ยเราจะไม่ใส่ตัวนี้นะเราจะไม่เอามาใส่ตัวนี้เราจะเอามาใส่อันที่3เว้ยคือพอเวลาที่มันถึงอยู่อันที่3เนี่ยไม่อย่าเอาอันที่2อันที่1อันที่0เนี่ยมาใส่ด้วยกันด้วยเพราะมันมีหลายเส้นใช่ไหมเราก็เอาไปใส่อันที่3เส้นที่3นะครับเส้นขาเข้าเนี่ยขาเข้าของขั้วบวกหรือว่าของ L เนี่ยของ L ของ line เนี่ยก็คือเอามาใส่เส้นที่3มันจะวิ่งเว้ยแต่ว่าไอ้ตัวขั้วลบเนี่ยไอ้ตัวลบเนี่ยไม่จำเป็นเราดูเรารู้อยู่แล้วขั้วลบเนี่ยก็คือขั้วลบเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้ปุ่มสวิตช์มันพังเนี่ยขั้วลบไม่จำเป็นละเราก็เอาไปใส่เส้นที่3เลยแต่ว่าอย่ารวมเอาเส้นพวกนี้มาใส่นะเอาเส้นที่3มาใส่โอเค อันนี้ ผมจะพามาพูดถึงไอ้พัดลมนี่ อันเนี้ยใบ 18 นิ้วใบ18 นิ้วแกนมัน9 นิ้วซึ่งปกติแกนของพัดลมปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ8 นิ้วซึ่งมันคนละไซส์กันเนาะเดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันว่าจริงๆมันเป็นเพราะอะไรนะครับนี่ผมใช้มานานละใช้มานานจน เนี่ยมันขึ้นนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหาสาเหตุกันเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยผมใส่แกนที่เป็น ผมพันอ่ะผมพันในเทปสีขาวอ่ะนั่นแหละไอ้ที่ผมพันไปให้ดูอ่ะนั่นแหละตัวนั้นแหละเนี่ยพันใส่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แกนมันเนี่ย แกนของมันเนี่ยพอดีกันนะแกนมันพอดีกันถ้าเกิดว่าเราเอากระดาษใส่ได้ไหมไม่ได้รู้สึกว่าแกนกระดาษไม่ work เราต้องใช้แกน แกนของก็เทปนะครับก็เทปสีขาวที่เป็นก็เทปเหมือนก็เทปผ้าเนี่ยเวลาที่เราเปิดเนี่ยดูนะครับเอาเฮ้ย อันนี้ไม่มีปุ่มนะเพราะว่าผมต่อตรงปุ่มเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันจะมีเส้น1 2 3อะไรเงี้ยเนี่ย1 2ไอ้ไม่ใช่1 2 3ใช่ไหมเราต่อเส้นที่3เราเอาเส้นที่0เนี่ยมาต่อเส้นที่3ซึ่งเป็นเส้นขาเข้าของไฟนะครับเดี๋ยวเรา อ่ะนี่เราจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่ผมต่อนะครับเรา ทำแบบนี้เนี่ย เราจะได้เป็นแกนแบบนี้นะครับเนี่ยเราพันเสร็จเรียบร้อยเราได้แกนแบบนี้เมื่อกี้บังเอิญมาหลุดแต่ว่าเราพันไปแล้วเราก็จะได้แกน9นิ้วนะครับ เนี่ยเราได้แกน9นิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาใบใส่เข้าไป เลยแล้วเราก็ทำการ ดันเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่พอดีเป๊ะๆเลยนะแล้วก็ใส่นี่เข้าไปนะครับเนี่ยคราวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับจริงๆมันก็ ง่าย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 มากเลยง่ายไหมคืออัพขนาดอันนี้เป็นสายอัพขนาดก็คือใครที่อยากอัพขนาดจาก16 นิ้วเป็น18นิ้วก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่านิ้วมันไม่ห่างกันนักแต่ว่าไม่แนะนำให้อัพจากนิ้ว12เป็น18นะครับแนะนำให้อัพจาก12เป็น16อันนี้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้ได้ไหม มันจะไม่แกว่งนะถ้าเราโอ้โหแกว่งนิดนึงเดี๋ยวผมจะขันให้มันแน่นอ่ะ เห็นไหมครับ แกว่งนิดนึงเราห้ามให้มันแกว่งเราต้องขันเข้าไปอีกนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันใช้ได้ไหม เห็นไหมครับโอ้ยแกว่งนิดนึงเลยเฮ้ยแกว่งบ้าง แกว่งนิดนึงเลย ครับพยายามนะพยายามตอนเวลาเราทำเนี่ยอย่าให้มันแกว่งนะครับเราก็ใส่เข้าไปเพิ่มก็ได้ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันแกว่งนะครับเพราะว่าไม่งั้น ตัวพัดลมเองจะร้อนนะครับแล้วก็จะไม่สามารถที่จะ ดันลมได้นะครับดันลมได้ไม่เต็มประสิทธิภาพถ้ามันแกว่งเนาะเอาตามนี้
กลับด้าน ส่วนเนี้ยเป็นพัดลมที่ผมทำมานานละ จริงๆอ่ะผมผ่านมาหมดนะ พัดลม DC พัดลมมอเตอร์ brushless พัดลมมอเตอร์แปลงถ่านนะ มอเตอร์แปลงถ่านนี่กินไฟค่อนข้างน้อย มันก็เลยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมใช้บ่อย สำหรับใครที่มีปัญหาพัดลมมันฝืด พัดลมมันแกนมันไม่หมุนอะแต่ว่าเครื่องมันทำงานได้ตามปกติ พอเอา มิเตอร์มาวัด มาวัดค่า UF มันก็ปกติ 1.5 ปกติ สังเกตไว้ก่อนเลย เพลาตรงเพลาเนี่ยมันอาจจะฝืด คือไม่ได้อาจจะแหละแม่งฝืดแน่นอนอ่ะ คือตรงเพลามันฝืด วิธีเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเพลาแต่ว่าในที่เนี้ย แก้ปัญหานะครับ ผมแก้ปัญหาโดยการเอากระดาษทรายมาขัด ซึ่งมันจะทำให้เพลาเนี่ยมันลื่นขึ้น มันดีขึ้น ก็คือกระดาษทรายจะเบอร์หนาจะเบอร์อ่อนยังไงก็ได้ ก็คือสามารถขัดได้หมดนะ จริงๆเบอร์ละเอียดเนี่ยก็ขัดได้ แต่ว่ามันไม่ work เอาละทีนี้ ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสตรงยางมัน จริงๆไม่ใช่ยางหรอก มันเป็นผ้า เอาไว้เก็บ เอาไว้ซับน้ำมัน เอาไว้ซับคราบ คือผ้าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่สะอาด ถ้าเกิดว่ามันไม่สะอาด มันก็จะเป็นคราบ แล้วพอเป็นคราบปุ๊บ มันก็จะไหลเข้าไปในแกนของมอเตอร์เรา ก็จะยิ่งทำให้มันสกปรก สกปรกแล้วมันก็ฝืด มันก็กลับไปฝืดอีก ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสะอาดตรงนี้ออก วิธีทำความสะอาดก็สามารถเอาทั้งน้ำมันจักรหรือว่าน้ำมันเบนซิน ถ้าคุณไม่กลัวไฟลุก แต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าคุณอยากปลอดภัยก็จะเอาน้ำมันโซล่าก็ได้นะ แล้วเสร็จเรียบร้อยเอาน้ำมันจักรเนี่ยเทใส่ในแกนมัน แล้วก็เอาเทสู้เนี่ย ซับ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 เข้าไป เพื่อที่จะให้ทำให้มัน ซึมซับน้ำมัน แล้วก็ค่อยๆค่อยๆไหล ค่อยๆไหลออกมา ค่อยๆไหลออกมาใช้แต่เรียบร้อยก็เอากระดาษของมันอ่ะ เขาเรียกผ้านั่นแหละ ชุบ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 กับน้ำมันให้ดี แล้วก็พยายามอย่าให้ดินหรือว่าทรายเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ชอบทรายครับ
นะ เสร็จแล้ว <laughs> ลื่นนะ ก็ไหนบอกว่าไม่ให้ดินแม่ง
นี่แหละ เรื่องที่ผมกลัวที่สุดก็คือทรายมันอาจจะเข้าไปขัดขวางการทำงานของมอเตอร์ หรือว่าทำให้มันอะไรก็แล้วแต่แหละ เอาเป็นว่ามันก็ใช้ได้อยู่ดีนั่นแหละ ช่างมันแล้วกัน ถ้าหากพัดลมของคุณไม่ติดคุณก็วัดค่าตัวเก็บประจุแล้วก็เทอร์โมฟิวส์ จริงๆคุณไม่ได้วัดมันหรอก เพราะว่ามันไม่ได้พังตรงนี้บ่อยๆ มันไม่ได้พังง่ายขนาดนั้น แล้วสำหรับใครที่ซื้อเบอร์ของพัดลมมาอยากเพิ่มขนาดของใบ อย่างเช่นจากใบ 12 เป็นใบ 16 นี่ผมทำให้ดูแล้ว ผมสามารถเพิ่มเป็นใบ 16 ได้ และผมสามารถเพิ่มแกนมันได้ด้วย จากใบ 16 ขึ้นเป็นใบ 18 จริงๆแกนมันก็ 9 มิลเลยนะ แต่ผมทำได้ครับ โดยวิธีนี้แหละ เอาไฟลน แล้วก็ <laughs> วิธีนี้นี่แม่งหาทำจริงเลยนะ คือผมเอาไฟลนเสร็จเรียบร้อยก็เอาจับยัดเลย บางทีนี่ผมเอาก็เทปพัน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 เสร็จเรียบร้อยเอาใบยัดเลย แล้วก็เอาฝาปิดเฮ้ยทำไปได้ วิธีอัพขนาด อัพไซส์เนี่ยผมลองมาแล้ว แม่งใช้ได้ผลจริง เอาแล้วถ้าเกิดว่ามันทำได้ผลทุกคนก็สามารถทำได้ดิ มันต้องมีเงื่อนไขดิ ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่ว่าใบมันต้องห้ามแกว่ง ถ้าใบแกว่งปุ๊บรอบมันจะร่วงเลย ไม่เหลือ ดังนั้นผมก็เลยอัพขนาดโดยการใช้ก็เทปผ้าเทปนี่แหละ อัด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 เข้าไป แล้วก็เอาอัดเข้าไปอีกทีนึง เอาฝาปิด ฝาปิดก็ใช้ได้แล้ว เอาจริงๆ วิธีนี้มันใช้ได้ผลนะครับ ก็คือเอาไฟลนแล้วก็ตอกกลับเข้าไป ส่วนเพื่อนมันก็ใช้ได้ ตามปกติ เพราะว่าปกติผมชอบซ่อมพัดลม ใช้อยู่แล้ว เพราะผมทำงานตอนกลางวัน ตอนนี้ผมทำงานอยู่นะ ผมทำงานทุกวันนั่นแหละ เอาเป็นว่า มีคนจ้างผมอยู่ จ้างผมทำงานนะ อย่างน้อยๆก็มีงานทำใช่ไหม นี่ดูครับพัดลมเจ้านี่
สร้างใหม่ไอ้สัตว์แล้วมึงดูสิ่งที่ได้ มึงดูเสียง มึงฟังเสียงไอ้สัตว์ แม่งน่ารักไหมล่ะไอ้สัตว์เอ้ย